สำบายดีพี่น้องทีมงานเรากำลังเข้ามา
ด้วยปัจจัยด้วยเงินเงินก็จะไม่ขาดกระเป๋า
หลายคันเหลือแต่รถเวที
อาจจริงๆเด้อ <laughs> ไม่เชื่อก็ดู
มาหลายคันมาฮอดแล้วรถบัสก็มาฮอดแล้ว
นะทำบุญด้วยเงินเงินก็จะไม่ขาดกระเป๋าทำบุญด้วยทองทองก็จะไม่ขาดคอจะไม่ขาดแขน แต่ครับพี่น้องเห็นเขาหล่อพระไหมล่ะโอ้หล่อพระประธานหล่อพระ อ่า จึงคะเนศทำไมเขายังเอาทองหย่อนลงไปนี่ ที่เขาหล่อทองนั่นแหละเขาเกิดมาอีกชาติหนึ่งเขาจะมีทองไม่ขาดคอแล้วก็มี กำไล ทองใส่แขน นะครับพี่น้องเขาบอกว่าทำบุญด้วยทองทองจะไม่ขาดคอทำบุญกับพ่อแม่ นั่นเป็นยอดสุดยอดของบุญ เนี่ยเขาบอกสุดยอดของบุญทำบุญกับพ่อกับแม่อ่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้เลือดเนื้อกายสังขารเราเกิดมานั่นแหละเขาจะบอกว่า พ่อแม่เป็นพงของบุตรสุดประเสริฐพระคุณเลิศล้ำค่ามหาศาลเดินในน้ำลมไฟในจักรวาล
เราต้องใช้ไฟฟ้าครับไฟสว่างพวกนี้ก็น่าจะไม่ไม่พอเนาะถ้าเป็น
ขอกล่าวขานกตัญญูรู้พระคุณของบิดามารดา
ผมลองอยู่มันแจ้งอยู่ สว่าง
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอ
ไฟไฟฟ้า
ใช่
แต่ว่า
ให้เป็นเศรษฐ
เวลาเป็นีงานนี่แล้ว
วันนี้จะใช่ใช่เครื่องปั่น
นะจ๊ะ เศรษฐี อ่านหนองสันโดวันนี้ท่านเปิดปิดร้านแล้ววันนี้
เอาเครื่องปั่นไว้ ที่แรกเราว่าสิอยู่นี่ว่าจะเลยยับให้หมอลำมาอยู่
วันนี้ท่านทำธุรกิจการงานอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ข้างล่างรถหมอลำไปเขามาจอดน้ำกันทั้งนี้คือกัน
เผื่อเครื่อง
ขอให้ท่านนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น
กับหมอลำด้วยเดี๋ยวหมอลำมาจอดด้วย
ไม่เป็นไรก็จอดอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรจอดได้หมด
จากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวงให้ขอประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานขอให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในชาตินี้และในชาติหน้าขอให้ท่านนั้นมีสุขภาพปรามัยแข็งแรงมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสปราศจากทุกโศกโรคภัยขอให้ครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวที่มีความสุขเป็นครอบครัวที่มีธรรมะให้ไปบังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ฉลาดทั้งทางโลกฉลาดทั้งทางธรรมขอความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้าจงสำเร็จผลโดยเร็วพลันตามวันที่สุดแห่งธรรมะด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุขอให้มังมังมังขอให้ปังปังปัง ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีแน่นอน นะจ๊ะพี่น้องนะวันนี้เราได้สนับประตูปัจจัยคนละเล็กละน้อยนะฮะตามกำลังศรัทธาของเราวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาถึงแล้วนะสถานที่กำลังตั้งเวทีนะวันนี้ก็มาหลายคันมาจอดอยู่ตรงหน้ากองอำนวยการวันนี้ก็ทาง หมอรำเราก็เตรียมสถานที่นะตอนนี้เตรียม ไอ้ กระสังกระสีนะครับเวทีอ้อมเวทีแล้วนะครับตอนนี้เพราะทำงานตามหน้าที่นะครับแป๊บเดียวนี่รุ่นฝีมือเขาเรียกว่ารุ่นที่
เอ้ยร้อนแดดพี่น้อง
ไม่ต้องรุ่นหายห่วงแล้วห่วงหายไม่ต้องกลัวครับถึงเวลาลงปั๊บปั๊บปั๊บตามสเต็ปของหมอลำนะอันนี้ก็ ท่านก็ได้มาเตรียมให้พร้อม จากทางคณะกรรมการของเราก็เตรียมพร้อมนะโฆษกก็เตรียมพร้อม เพื่อที่จะลงสู่สนามรบนะค่ำคืนนี้ก็จะสนุกสนานเต็มที่กับหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราได้ชมค่ำคืนนี้อย่างสนุกสนานเต็มที่นะพี่น้องใครชอบรักองค์อิงเป็นพระตรีขององค์อิงเพชรบ้านแพงก็เชิญนะครับรับค่ำคืนนี้นะวันนี้ปู่ใหญ่จัดให้มีงาน บุญกุศล พระป่า
วีดอยู่วีดอยู่
กับทางวัดของเราเพื่อจะหาประตูปัจจัยสมทบทุนสร้างศาลานะฮะพี่น้องที่จะสร้างศาลาต่อไปหรือศาลาตรงนี้อีกปีหนึ่งไอ้เจ็ดหนึ่งก็จะฝังปิดทองปู่พัทธศรีมานะครับพี่น้องอ่านี่ก็ปิดป้ายไปแล้วโฆษณาแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงที่จะไปปิดป้ายไกลๆนะครับใกล้จะถึงแล้วก็จะทำป้ายไปปิดทั่วไหนทั่วหนึ่งให้ พี่น้องทั่ว จังหวัดนครราชสีมาได้รับรู้นะว่า วัดปูใหญ่จะปิดทองปู่พัทธสีมาในปี ท้ายปีหก เจ็ดนะพี่น้องปีเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเอ็ดนะ
สถานที่มื้อนี้แคบพี่น้อง
นู่นแหละ ช่วงกุดจีนนะเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าช่วงกุดจีนแต่ปีใหม่ยังไม่รู้นะแต่กุดจีนแน่นอนนะครับพี่น้องขึ้นป้ายเรียบร้อยแล้วใครมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิตลูกเอก ลูกเอกแล้วก็ลูกที่สองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกที่แปดเป็นลูกสุดท้าย นี่เขาบอกว่าลูกสุดท้ายจงหมายมั่นแฝงอยู่ทางทิศอีสานแฝงเด่นเราเห็นได้ชื่อว่าพระราหุลอรหันต์จงมั่นใจเลิศกว่าใครให้ศึกษาพาเจริญนั่นลูกที่เก้าเป็นลูกสุดท้ายนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวถึงเวลานั้นแล้วพี่น้องก็จะได้มาทำบุญปิดทองกันแต่ช่วงนี้ก็มี คณะญาติธรรมเศรษฐี หนองสโนก็ได้มาทำบุญนะได้มาทำบุญวันนี้เดินทางมาปฐมฤกษ์นะเบิกฤกษ์เบิกชัยทางพ่อค้าแม่ขายก็ดีนะท่านใดอยากจะมาปฐมฤกษ์ก็ขอเชิญเชิญนะครับพี่น้องนะทำบุญก่อนได้ก่อนนะครับพี่น้อง มีทั้งโพเงินโพทองโพจำลองโพพุทธเจ้า นะเป็นโพต้นกำเนิดเป็นโพเกิดในพระพุทธศาสนาเป็นโพจำลองเป็นโพสมมติเป็นโพบริสุทธิ์เป็นโพค้ำโพคูณโพคู่บุญคู่บารมีแต่ครับพี่น้องวันนี้เราก็จะได้ทำบุญเต็มที่มาสร้างบารมีกันได้เต็มเปี่ยมกันในวันนี้ช่วงเย็นวันนี้เวลาก็ขับเคลื่อนเรื่องกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาอันพอสมควรตอนนี้ก็ใกล้ บ่ายหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องอากาศก็ร้อนอบอ้าว ก็ต้องทน นี่เขาจะ <laughs> บอกว่า เออ
อากาศก็ร้อนพี่น้อง
เตรียมประตูปัจจัยมาไว้เขาแรกเลยบางทีพี่น้องมาก็อยากมาทำบุญกันไม่มีตังแรกไม่มีเหรียญก็เอาแบ่งทำบุญก็ได้ถ้าไม่มีแบ่งก็เอาเหรียญก็ได้ถ้าไม่มีทางแบ่งทางเหรียญก็สแกนก็ได้เด้อเด็กพี่น้องตั้งสแกนทุกตู้ ไม่ต้องกลัวยุคนี้ยุคไฮเทค นะ เออนี่เรียกเป็นแน่นอน เออเนี่ยเลขา อมิตดาฉันนะเอออันนี้อมิตดา เออวันนี้พี่ชูมา ไอ้เป็นไร สดแจ้งแน่นอนไม่ต้องกลัววันนี้เออ
นี่งานเสี่ยบี้พี่น้อง
เอาบัตรปนอนมาอะไรอีก
เสี่ยบี้เป็นคนจัด ป๊าด อากาศแหม อากาศคือเย็นแท้
วันนี้ก็มีวัตถุมงคลเด้
จนขนลุก
อพี่น้อง
อ้ายไปเอาน้ำเอาน้ำกิน
ใครมาทำบุญก็รีบเป็นเหลืองเหลือง ไม่ต้องเคลือบแคลงใจจะได้แข็งแรงแข็งแรงไม่ต้องปวดแข้งปวดขา เออถ้าได้แบ่งสีเขียวเขียวก็ให้เก็บเกี่ยวบุญกุศลเอาไว้นะจ๊ะพี่น้องถ้าได้แบ่งสีแดงแดงไม่ต้องเคลือบแคลงใจ นะจะได้ปวดขา หายปวดขาปวดเอวพี่น้องถ้าคิดอธิษฐานจะได้แบ่งสีม่วงม่วง
ป๊าดโธ่
กรรมมันเราก็ก็ห่วงหัวใจ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
นะจะได้แบ่งสี ให้
อากาศร้อนร้อน
เนี่ยจะประกาศชื่อให้
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เออ